โอ้โหคุณเต้
ว่ายังไง
ตอนนี้หน้าหนาวใช่ไหม
อ่าฮะ
หน้าหนาวตัวนี้ผมขออนุญาตพาคุณเต้ขึ้นเหนือหน่อยก็แล้วกัน
โอ้ขึ้นเหนืออีกแล้ว
ชุดสร้อยชุดนี้บอกได้เลยว่าเป็นเกจิชื่อดังภาคเหนือ
ถ้าผมเดาไม่ผิดนะดังๆตอนนี้ก็ต้องเป็นครูบาอริยชาติใช่ไหม
ถูกต้องฮะบอกได้เลยว่าชุดนี้เป็นชุดแรกของทางร้านและให้เป็นอันดับหนึ่งเอาไปอยากเห็นใช่ไหมอยากเห็นใช่ไหม
โอ้โห อ่าฮะ โอ้โหเอา อ้าวมาอยากเห็นแล้ว
ไปกันดู
อ่าฮะ
นี่ฮะ
นี่ประมาณนี้เลย
โอ้โหบอกก่อนนะครับชุดนี้คือโคตรลงตัวเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ชุดนี้เนื่องจากวัตถุมงคลเป็นเนื้อเงินทั้งสองรายการและเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำเป็นรุ่นเดียวกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วดูดิฮะ
อ่าฮะ
จัดเป็นชุดเป็นแบบว่าขัดเงาฝังเพชรตามจุด
อ่าฮะ
คือมันดูหรูมากผมบอกได้เลยแล้วมาพร้อมกับสร้อยลาย31ฟิกาโลเพราะว่ามันจะได้เรียบไปถึงเหมือนกันเลยเห็นไหม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มันดูคลีนอะ
เข้ากันและเป็นงานขัดเงาด้วย
แล้วมัน ถูกต้องฮะ
รับกันมากนี่เนื้อเงินหน้ากากทองคำไหม
ถูก ใช่
เนื้อเงินหน้ากากทองคำทั้งหน้าและทั้งล่างแล้วก็ข้างบนเลย
ถูกต้อง
รับกันได้อย่างลงตัว
แล้วดูกรอบนะกรอบมันคือขัดเงาเข้ากับสร้อยปะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันดูคลีนน่ะ
ใช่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 
เอาง่ายๆใครที่เห็นคลิปนี้นะฮะช่วยคอมเมนต์หน่อยพี่ว่าสวยไหม
อ่า
พี่ว่าลงตัวไหม
อ่าฮะ
ใครอยากได้ชุดสร้อยแบบนี้หรือว่ามีวัตถุมงคลแล้วไม่รู้จะออกแบบที่ไหนมาที่นี่เลยณัฐ ชัยนาทกรอบทองเดี๋ยวณัฐ ชัยนาทจัดให้ครับ